สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจาก ประเมินสถานการณ์อยู่หลายวันนะครับ อ่าเพลี้ยไฟก็ ยัง ระบาดไม่หยุดนะครับ ผมก็เลยต้องตัดสินใจ ฉีดพ่น สารกำจัดแมลงนะครับ ในครั้งนี้ผมก็เลือกใช้ ใช้ ไซเพอร์นะครับไซเพอร์เมทริน ฉีดพ่นเข้าไปแล้วก็บวกด้วย อะโทนิกนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกยอดได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ถ้าส่วนส่วนเพื่อนๆท่านใด พร้อมเอาลูกก็จะกักโศกนะครับ แต่ถ้า ยังไม่พร้อมยังเป็นทุเรียนเล็กเหมือนผมอยู่ ก็เขาก็จะแตกยอดอ่อนนะครับ ผมก็เลย ฉีดพ่น สารเพิ่มเข้าไปตัวหนึ่ง ก็รอดูอาการอีกนะครับว่า แมลงจะหายไปหรือเปล่า เอาแค่บางๆครับ พอแค่ไล่ๆครับ เพราะว่า สภาพสวน รอบข้างเขาก็ อ่าเป็นป่าไม้เยอะครับ เขาก็อาจจะบินหนีไปได้ครับ ก็คือไม่ได้หนักมาก วันนี้ก็แดดดีครับ แดดดีรดน้ำก็ อ่า ลมเริ่มโยกแล้วนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็อาจจะโชยน้ำทุกเช้าก็ได้นะครับ อ่าเราก็สังเกตนะครับ อย่างโชยน้ำสักสิบนาที เพราะว่ายังไม่ถึงกับอากาศหนาวจัด ช่วงนี้ผมก็โชยให้เขาสิบนาทีนะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้ก็มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หวังว่านำไปปรับใช้ในส่วนของท่าน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ